สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คือ กระเจี๊ยบเขียวครับกระเจี๊ยบเขียวนี่เป็นผักนะฮะ เป็นได้ทั้งผักเป็นได้ทั้งสมุนไพรเป็นได้ทั้งยานะครับก็เรียกว่ากินกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย มันสามารถที่จะไปทำหน้าที่เป็นยารักษาได้นะครับนี่ผมก็ปลูกหน้าบ้านนะ ปลูกหน้าบ้านมันมีที่ว่างอยู่นิดนึงนะเนื่องจากเราไม่มีที่ก็เลยปลูกเอาไว้นะครับ ก็เห็นว่ามันงอกงามดีให้ผลให้ดอกให้ผลดีค่อนข้างดีนะฮะนี่ปลูกมา น่าจะ เดือนกว่าๆมั้งนะฮะหรือ เนี่ยแหละอยู่ในเรานี้แหละครับเดือนกว่าๆเนี่ยนะกระเจี๊ยบเขียวนี่ถ้าเจอพื้นที่ดีๆก็จะให้ผลงอกงามได้เร็วมากเลยนะครับ <coughs> ผมปลูกกระเจี๊ยบเขียวปนกับ นี่ครับ แมงลักนะฮะ ต้นแมงลักก็งามกระเจี๊ยบเขียวก็งามเนี่ยให้ผลดูดิครับเนี่ยโอ้กิน ไม่หวาดไม่ไหวซะแล้วล่ะครับผลเดียวนี่นะครับ <coughs> นี่ไหมฮะ เนี่ยครับ ดกมากเลยขึ้นมาเป็นคู่แล้วต้นหนึ่งก็หลายลูกหลายดอกเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็กลายเป็นสวนเล็กๆนะครับอยู่หน้าบ้านเป็นที่ว่างๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรเนี่ยเราหาได้ในทุกๆที่เลยครับถ้ารู้จักเขานะฮะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่า เป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักนะฮะ เป็นผักที่ เขามีฤทธิ์ในทางยานะครับโดยเฉพาะระบบยาเกี่ยวกับทางเดินอาหารครับใครที่ ถ่ายยากนะครับอุจจาระแข็งหรือว่าลำไส้ใหญ่ติดเชื้อนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการต่างๆเนี่ยนะครับกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยช่วยได้ครับ ยางเหนียวๆของเขาเนี่ย ถือว่าช่วยทำให้การติดเชื้อในร่างกายใน ลำไส้ใหญ่นะในลำไส้ใหญ่ สามารถที่จะถูกกำจัดได้ด้วยยางมือเมือกเขียวก็เนี่ยครับมันมีสารที่กำจัดพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนำสมุนไพรชนิดนี้มาให้ดูนะครับปลูกง่ายครับ <coughs> แล้วก็โตไวด้วยแล้วก็ดูดีครับลูกเขา งามมากนะครับปลูกง่ายเนี่ยผมปลูกนี้ถือว่า พื้นที่มันน้อยครับก็เลยปลูกถี่ไปหน่อยนะฮะใบเขา เวลาที่ออกลูกมาเนี่ยเขาก็จะออกเหลืองๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วใบเขาจะออกสีเขียวๆนะฮะ นี่คือกระเจี๊ยบเขียวครับผมชอบมากครับ เรียกว่ากินดิบเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเก็บ นะครับเดี๋ยวเก็บแล้วเราไปดูว่า กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมันทานง่ายแล้วก็รสชาติก็อร่อยนะครับ กินดิบเลยก็ได้แล้วก็หรือว่าเอาไปต้มเพื่อที่จะกินรับประทานกับน้ำพริกก็ได้ก็ดีนะครับ ถือว่า ตัวนี้นะครับใครถ่ายยากขอแนะนำเลยนะครับกินกระเจี๊ยบเขียวนะฮะเป็น พืชผักที่เป็นยาอีกชนิดหนึ่งครับที่ทำให้คนถ่ายยาก นะครับนั่งนาน นะฮะอุจจาระแข็งเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะไปก่อให้เกิดโรคอีกหลายชนิดเนี่ยกระเจี๊ยบเขียวนี่ช่วยตัดต้นตอเขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้นะครับ อย่าลืมนะครับกระเจี๊ยบเขียวหามาปลูกแล้วก็กินเขาสามารถกินดิบได้นี่เป็นกระเจี๊ยบเขียวอินทรีย์ครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ เอาละครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกระเจี๊ยบเขียวเดี๋ยวเราจะกินให้ดูครับ ตอนนี้ไปเก็บมาแล้วนะครับ เก็บมาแล้วได้ เยอะพอสมควรนะครับนี่ครับคือกระเจี๊ยบเขียวครับ ลูกใหญ่สุดตอนนี้ที่จริงก็แก่แล้วละครับเนี่ยนะฮะจริงๆรอไว้เก็บทำพันธุ์ก็ได้แต่ว่าพันธุ์มีเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่เก็บไม่รอครับถึงเขาจะแก่ เนี่ยมันจะแค่หนังเหนียวนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับถ้าเราใช้ต้มนะถ้าเราต้องต้มไม่เปื่อยแล้วมากินนะครับก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ลูกอื่นๆนะครับลูกใหญ่เนี่ยบางทีเราก็สามารถจริงๆดูได้ว่าแก่ไม่แก่แต่ว่าผมตั้งใจเก็บนะเพราะว่า พันธุ์มีเยอะไม่ต้องเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นกระเจี๊ยบเขียวนี่จริงๆแล้วกระเจี๊ยบเขียวนี่เวลาเก็บนะฮะ ลูกประมาณนี้กำลังดีนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ก็ ประมาณสักนิ้วโป้งฮะ นี่นะครับประมาณนี้กำลังดีแล้วเราก็สามารถกินได้เลยนะครับกินแบบว่า สดๆได้เลยนะครับถ้าหากว่าเรามีความเชื่อว่า ต้นเราเนี่ยปลอดภัยจากสารอะไรต่างๆเราสามารถที่จะกินดิบได้เลยนะครับแต่ว่านี่ผมล้างมาแล้วนะครับเนี่ยกินแบบนี้ครับอร่อยครับ กรอบมากครับ กรอบมาก จะมีความมันแล้วก็มีความเหนียวอยู่นิดหน่อย เพราะว่า ข้างในเขาเนี่ยมันจะเหมือนมีสาร ซึ่งสารตัวนี้แหละครับที่จะช่วยเคลือบกระเพาะ ไส้เคลือบ ลำไส้ใหญ่ของเราแล้วก็สารตัวนี้มีฤทธิ์ในการที่จะฆ่าเชื้อในลำไส้ใหญ่ด้วยถ้าหากว่ากินอย่างน้อยเลยนะครับ ประมาณ5ถึงลูก5ถึง6ถึง7ลูกประมาณนี้นะครับ กินดิบอย่างนี้ก็ได้หรือว่ากินเป็นผักกินน้ำพริกก็ได้นะครับ รับรองว่าอาการถ่ายยาก อาการอุจจาระแข็งเนี่ยจะหายไปแล้วก็วันรุ่งขึ้นจะ ถ่ายสบายเพราะฉะนั้น ใครที่เจอปัญหานี้ลองกระเจี๊ยบเขียวดูนะครับเดี๋ยวท่านจะรู้ว่า กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเป็นสมุนไพรหรือเป็นผักที่ใกล้บ้าน แล้วช่วยเรื่องยาได้ดีมากๆนะครับ ผมอาจารย์เช้านำข่าวมาบอกหวังให้ทุกคนมีสุขภาพดีครับสมุนไพร ใกล้บ้านครับ สวัสดีครับ